ตอนนี้เป็นเวลากลางคืน ประมาณตีสาม ในสงครามอิสราเอลปาเลสไตน์ เออ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ พวกเรานะ อยู่กันในสงคราม และพวกเรานะมีระเบิด นี่ไงระเบิด เนี่ยระเบิดเอาไปได้ พวกเราคือฝ่ายอิสราเอลนะเฟ้ย เอาระเบิดไปโยนใส่หน้ามันเลย ปาเลสไตน์ วางแผนยังไงดีครับหัวหน้า เอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันนะจะปาระเบิดล่อมันก่อน แล้ว แกนะก็ไปลอบหลังมัน แล้วก็ใส่ระเบิดใส่หน้ามัน แค่นี้มันก็ตายแล้ว แล้วถ้ามันหล่นล่ะท่าน เออทำตามแผนก่อน ข้ามีแผนสำรอง เดี๋ยวข้าจะปาล่อมันแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง ปะโถเอ้ยไม่ถึง ปะโถเอ้ยไม่ถึง เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนข้าได้ยินเสียงระเบิด สงสัยมันจะประเดิมแล้ว รีบไปเร็ว รีบไปเร็ว เดี๋ยวเจ้านะเจ้าตะบองเพชร เดี๋ยวเจ้านะ ป้องกันระเบิดไว้นะ เกมมันอย่างแหลกเลย ตอนนี้ โอ้ย อึ๊บ จุ๊บจุ๊บ เจ้ารีบตามมาสิ โอ้ย ข้าเจ็บนะท่าน โอ้โอ้โอ้ขอโทษขอโทษ มันจะประเดิม นี่ไงร่องรอยระเบิด งั้นเดี๋ยวพวกเรา ปาระเบิดใส่มันเลย ได้เลยท่าน เอาเลย ปึ๊บ เอ้ยระเบิดไม่ไป อือหือมันปาระเบิดใส่แล้วเราก็ใส่เลยสิเออยาโอ้ย เอ็ดทวงหนาฉันทำไมเนี่ยเอ้ยระเบิดโอ้ย อือโยนไปอีกมันมีระเบิดแค่อันเดียวแต่พวกเราก็มีแค่อันเดียวนะท่านพวกเราเหลืออันสุดท้ายแล้วเอาแล้วข้าจะ ท่านจะทำอะไรกับข้าเนี่ย โยนใส่มันโยนใส่เอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้เจ็บมากโอ้ย ข้ามีระเบิดอยู่ท่านเอาไหมเดี๋ยวข้าโยนไปให้โอ้ โอ้สวยแล้วระเบิด โอ้เช็ดไฟลุก โอ้เช็ดไฟลุกโอ้โอ้ไฟลุกข้าช่วยด้วยช่วยด้วยข้าไม่ช่วยแล้วข้ากลัวตายโอ้ย โอ้ยโอ้ไฟไหม้ขาฉัน แล้วขาฉันก็ขาด โอ้โห รันทดจริงๆ แกช่วยไปสู้สงครามแทนฉันหน่อย อือหือ แต่ฉันเจ็บมากเลยนะต้น โอ้ยังเจ็บ อืม ข้าก็ยังสู้ต่อเพื่อสงครามอิสรภาพของอิสราเอล โอ้ พวกเราก็ต้องสู้ต่อเพื่อสงครามอิสรภาพของปาเลสไตน์ พวกเราไม่เหลือระเบิดแล้ว แล้วพวกเราจะทำยังไงดีล่ะท่าน เออ โอ้ ข้ารู้แล้ว ใช้วิธีต่อยไง ต่อยกัน ต่อยกัน ต่อยกันอย่างนั้นเหรอ โอ้ยโอ้ยสวยแล้ว โอ้ โยนระเบิดแล้วใส่ตัวเองเนี่ยนะ เออ ไม่ตะบองเพชรแกตายได้ไงเนี่ย โอ้โห โยนระเบิดผิดที่ชีวิตเปลี่ยนเลยอ่ามันเหลือแค่ สองต่อสามแล้วเฟ้ย เออเออเออสำเร็จเร็วเร็วเร็วรีบรีบฆ่ามันอืมแก แก ฆ่าเพื่อนฉัน อะไรเพื่อนแกนะมัน ทำแกคนเดียวอืม ตาย โอ้เออ โอ้ข้าก็ตายเดี๋ยว โอ้ เอ้าเหลือหนึ่งต่อสองแล้วสินะฮ่า ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าเหลือหนึ่งต่อสองแล้วเว้ย โอ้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 หนึ่งต่อสองแล้วหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสองนั่นเหรอหนึ่งต่อสองนั่นเหรอ หนึ่งต่อสองนั่นเหรอโอ้ย เออ เตะมันแล้วทำไมข้าตายเนี่ย โอ้ไม่หนึ่งต่อหนึ่งแล้วทำไมเจ้าเก่งขนาดนี้ฮะเก่งงั้นเหรออืมตายซะเถอะ โดนถีบทีตายกระจอกมากว้าวอิสราเอลชนะอิสราเอลชนะอิสราเอลชนะ วู้ฮู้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 เออข้าตาย ทุกคนตายหมดเหลือแค่คนเดียว เออแค่นี้ใช่ไหมเออแค่นี้